สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีธนู เข้าเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานชาวราศีธนูจะเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้น ดี วาย Universe ต้องการจะบอกอะไรกับชาวราศีธนู สามถ้วย ใบแรกเลย อัศวินถ้วย แล้วก็ Release นะคะ ความเชื่อความหวังนะ คุณใกล้เข้าสู่เป้าหมาย ความสำเร็จ คุณกำลังเดินหน้าไปนะ สู่แสงสว่างของชีวิต สู่ชัยชนะ และเชื่อว่าใครบางคนของความรักกำลังที่จะเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะ มาด้วยความหวังค่ะ ความรักครั้งนี้นะคะ และใบแรกเลยนะ ก็เป็นสามถ้วย อัศวินถ้วย Release นะคะ ชาวราศีธนูนี่คือสัญญาณของการเฉลิมฉลอง ความสุข การพบเจอ พบรัก การพบปะเพื่อนฝูงสังสรรค์รื่นเริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในช่วงนี้ อัศวินถ้วยนะคะ ความรักความโรแมนติกกำลังจะมา เชื่อว่าคุณกำลังมีเสน่ห์ มีใครเข้ามาชอบ มีใครเข้ามาจีบ หรือพลังงานความรู้สึกของคุณนะคะ ให้หัวใจไกด์คุณในการตัดสินใจในการเลือก และถึงเวลาที่คุณจะ release reset ตัวเองทุกอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ endings transformation freedom นะคะ คุณถูกปลดปล่อยสู่พลังงานของการ การแบบการเริ่มต้น rebirth นะคะ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเชื่อว่าชาวราศีธนูจะมีข่าวดีเกิดขึ้น ความสุขเกิดขึ้น ความเฉลิมฉลอง ความรักครั้งใหม่ ชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สวยงามมากๆเลย ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีธนูในช่วงนี้ ดี วาย Universe ต้องการจะบอกอะไรกับชาวราศีธนู อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูคะ ใบแรกเลย The Chariot นะคะ ข่าวดีจากทางไกลแดนไกล การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง พลัง powerful ความสำเร็จและชัยชนะมากๆ เชื่อว่าคุณกำลัง control ชีวิตของตัวคุณเองให้อยู่ในเส้นทางของเป้าหมายความสำเร็จไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรนะคะ เหมือนกับว่าเราเหมือนจะเหมือนเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยไม่ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ตั้งเป้าหมาย มีสติ มีสมาธิกับตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง หกไม้เท้า นี่คือความสำเร็จของคุณ และแน่นอนคุณกำลังก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จที่ที่ทำให้คุณภาคภูมิใจมากๆ และเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณมากๆเลยนะคะ และเชื่อว่าสิ่งนั้นจะตรงมาหาคุณ มันจะตรงมาเลย มันจะเร็วมากๆ มันจะ เป็นความแข็งแกร่งและเป็นพลังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานเป้าหมายความสำเร็จมันมีความฮึกเหิมนะคะ ในใจเกิดขึ้น หรือใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณแปดเหรียญนะคะ ใจเย็นๆ คุณกำลังคู่ควรกับความสำเร็จแล้วก็การเติบโตมากๆนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอคอย คุณกำลังโฟกัสตัวเอง แล้วการที่คุณโฟกัสตัวเองนั้น การที่คุณได้จดจ่อกับตัวเองนั้น ทำให้คุณได้พบเจอหรือตามหาเป้าหมายความฝันได้เร็วมากขึ้น หรือโอกาส ทั้งโอกาสงาน โอกาสผู้คนนะคะ การงานการเงินความรักของคุณจะเติบโตมากๆเลย เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เพราะคุณโฟกัสตัวเอง คุณไม่โฟกัสอะไรที่เป็นสิ่งลบๆเลย ชาวราศีธนูนะคะ นี่คือ strength พลังแห่งไฟ แข็งแกร่ง เชื่อมั่นในตัวเอง คุณแบ่งรับแบ่งสู้ คุณรู้ว่าคุณจะต้องอ่อนโยน จะยังไง คุณรู้ว่าคุณจะต้องแข็งแกร่งยังไง เรียกได้ว่าคุณกำลัง balance และดึงดูดพลังงานของตัวคุณเอง คุณดึงพลังของตัวเองกลับมานะคะ ไม่ว่าช่วงนี้คุณจะเจออะไรอยู่ก็ตาม หรือว่าคุณกำลังมีแรงผลักดันมากๆ แรงกระตุ้น หรือคุณกำลังดึงตัวเองกลับมาให้เป็นตัวของตัวเองนะคะ มี power ในพลังของตัวเอง มีแรงฮึกเหิมในตัวเองมากๆ สองไม้เท้า เพราะว่าคุณโฟกัสอนาคต คุณโฟกัสอนาคตที่ดีกว่า คุณโฟกัสการเปลี่ยนแปลง คุณโฟกัสเป้าหมาย และเป้าหมายความสำเร็จชัยชนะกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ กำลังตามล่าคุณ กำลังเข้ามาถึงตัวตนของคุณนะคะ คุณจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทาง ทั้งที่อยู่งานนะคะ ชีวิตสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะได้เป็น plan การเดินทางครั้งใหญ่ของคุณนะคะ ในต่างแดนหรือว่าการได้เดินทางไปยังสถานที่หรือว่าทำในสิ่งที่คุณมุ่งหวังและตั้งใจ และนี่คือสี่เหรียญนะคะ จงหวงแหนคุณค่าของตัวตนของคุณ ไม่ว่าคุณค่านั้นจะเรื่องเรื่องราวของสุขภาพ การเงินการงานและก็ความรักนะคะ ความความรักในการใส่ใจตัวเอง เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณคู่ควรสิ่งที่ดีกว่านะคะ คุณกำลัง keep เก็บคุณค่าของตัวตนของคุณไว้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า เพื่อความรักครั้งใหม่ เพื่อความสุขครั้งใหม่ เพื่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ คุณกำลัง keep ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียเพื่อสร้างผลงานความสำเร็จแล้วก็การเติบโต หกถ้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณจะพบสิ่งที่คุณตามหา คุณจะพบสิ่งที่คุณต้องการที่จะเดินตามความฝันของคุณให้ได้ และคุณกำลังที่จะได้พบรักกับใครบางคนที่เป็นความรักของคุณ คนรักของคุณ เป็นคู่แท้รักแท้ของคุณ ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมาหาคุณ ใครบางคนที่มีความผูกพันที่เป็น soul contract มีเรื่องราวของความโรแมนติกในอดีตกาลหรือว่าที่เคยเจอกันแล้วกำลังจะหวนกลับมาหาคุณ สี่ถ้วย อดใจรอไว้นะคะ เหมือนกับว่า คุณกำลังรอสิ่งที่ใช่ในชีวิต รอสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิต สิ่งที่ไม่มีคุณค่า คุณสามารถกลับมาเป็นตัวของตัวเอง และสลัดสิ่งสิ่งนั้นไปได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณจะได้รับสิ่งที่คุณคู่ควรที่สุด นี่คือสิบเหรียญค่ะ คุณคู่ควรมากที่คุณจะได้เติบโต ได้ได้ได้การเติบโตอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนะ มีเงินมีทอง มีความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต มีความรักที่สมบูรณ์แบบ ใครบางคนที่เป็นความรักของคุณ เขาจะทำให้คุณได้เติบโตไปด้วยกันกับคุณ เพราะเขาจะมองการไกล เพราะเขาจะเขาจะมีความเป็นผู้นำนะคะ นำพาให้คุณได้เติบโตสร้างไปด้วยกัน สร้างความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ สร้างความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ แล้วก็ปลอดภัยอบอุ่น สามารถ take care support ดูแลคุณได้ สร้างเนื้อสร้างตัว support กัน หรือคุณกำลังได้เจอความรักที่ที่เขามีทุกอย่างพร้อม มั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแปลกและแตกต่าง และนี่คือสัญญาณของเป้าหมายของคุณจริงๆนะคะ สิ่งที่คุณโฟกัสคือการเงิน คุณจะมีเงินก้อนใหญ่ คุณจะปลดหนี้ปลดสิน คุณจะมีบ้าน คุณจะมีรถ คุณจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ มีอิสรภาพทางการเงินนะคะ เพราะว่า แปด เหรียญและ สิบ เหรียญ คุณกำลังโฟกัสการเงิน โฟกัสการลงทุน การลงทุน การเก็บออม หรือว่าการสะสมอะไรที่เป็น สินทรัพย์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มันคือเกี่ยวพันในทุกๆเรื่องทุกๆรอบด้านกับคำว่าอุดมสมบูรณ์ในชีวิตจริงๆ ก้าวไปสู่ความมั่งคั่งในอนาคตระยะยาวด้วยเช่นกัน The Emperor สวยงามมากๆ พลังงานแห่งความเป็นผู้นำความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์แล้วก็การเติบโตมากๆ เชื่อว่าคุณกำลังได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ได้ในทิศทางของความเจริญรุ่งเรือง ได้เติบโตเป็นระดับผู้นำคนที่มีหน้าที่การงานคุณวุฒิวัยวุฒิแล้วก็สามารถดูแล support ครอบครัวได้นะคะ หรือคุณกำลังเจอความรักที่เขา เป็นผู้นำจริงๆ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ เจอ Divine Masculine Divine Feminine ที่รู้หน้าที่ของกันและกันว่าคืออะไร The World สวยงามมาก คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ คุณกำลังถูกเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์การเดินทาง เซอร์ไพรส์การโยกย้าย คุณกำลังได้เป็น คุณกำลังได้ก้าวเข้าสู่ชีวิตที่อิสรภาพมากๆค่ะ The Hierophant ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตชีวิตอิสระ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ คุณสามารถ ที่จะเรียนต่อ ที่จะ ศึกษาหาความรู้ ที่จะค้นหาตัวตนของคุณบนโลกใบนี้ ที่คุณรู้สึกว่าอยากออกไปท่องเที่ยว อยากออกไปใช้ใช้ชีวิต อยากออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ คุณสามารถทำได้ นี่คืออิสรภาพของคุณ อิสรภาพทางเวลา การเงินการงาน การเดินทางของคุณทุกอย่างเลยนะคะ และเชื่อว่าคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของการที่ได้โยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐานที่อาศัยตามคนรัก หรือได้ทำงานในต่างแดน ทำธุรกิจการงานการเติบโตขยับขยายนะคะ ในในทางด้านการต่างประเทศด้วย หรือว่าได้รับข่าวดีข่าวใหญ่จาก คนไกลหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุน support นะคะ ด้วยเช่นกัน สวยงามมากๆเลย หกดาบ หกดาบเกิดขึ้นสองใบค่ะทุกคน สำหรับนี้กับสำหรับนี้ คุณรอด้วยความหวัง และใครบางคนกำลังเข้ามาเป็นความหวังความเชื่อในความสำเร็จของคุณด้วยในความรัก หรือในทางด้านธุรกิจโอกาสต่างๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ สวยงามมากๆ หนึ่งเหรียญ โอกาส offer support คุณกำลังเติบโต อดใจรอ อดทนอีกนิด สองถ้วย เพราะว่า คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ที่มาเยียวยาความเจ็บปวดเสียใจในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณกำลังได้เจอคุณค่าของชีวิตที่มากกว่าความรักครั้งเก่าแน่นอน นี่คือโอกาส โอกาสที่จะได้ commitment โอกาสในการทำงานการเติบโตความสำเร็จ โอกาสที่จะได้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เติบโตเจริญรุ่งเรืองนะคะ เพราะว่าหนึ่งเหรียญนะคะ ในเรื่องของการเติบโตการลงทุนในที่ใดในด้านอื่น แล้วก็สองถ้วยความรักความผูกพัน soulmate soul contract ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมาจริงๆ หรืออาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆ และมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้ยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูที่ชาวราศีธนูกำลังจะได้รับ หกดาบเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ มีใครคนไกลคิดถึงคุณมาก และเชื่อว่าคุณกำลังก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จ เพราะว่าคุณมาไกลแล้ว คุณอาจจะเห็นหมายเลข สามสามสาม นะคะ Divine Masculine Divine Feminine ที่ส่งพลังงานถึงคุณ สี่สี่สี่ เด็กถือถ้วยความรักกำลังจะมาหาคุณ คุณจะมีโอกาสใหม่ offer ใหม่ โอกาสที่จะเป็นตัวเลือกให้คุณได้ตัดสินใจที่จะหกถ้วยเกิด ขออภัยค่ะทุกคนเมื่อสักครู่คลิปตัดไปนะคะ ใครบางคนคิดถึงคุณมาก ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมาจริงๆ คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้จักในอดีตการที่ผ่านมาเป็นความรัก เป็นความผูกพันที่รอคอย หรือคนคนนี้เป็นคนที่คุณและเขารู้จักกันในวัยเด็ก หรือว่า คนที่เคยคนที่ไม่เคยรู้จักกันแต่ว่าเคยมีช่วงเวลาแห่งความสุขกันนะคะ เป็นการเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณ Soul Contract หรือ Soul Connection หรือพลังงานของ Twin Flames ที่กำลังจะหวนกลับมาสู่ความรัก ความสุข การเฉลิมฉลองค่ะ ความรัก ความรักกำลังจะกลับมาหาคุณ ความสุขของใครบางคนจะกลับมาหาคุณทุกคน สองถ้วยเกิดขึ้นอีกครั้ง ใกล้ถึงเวลาของความสุข ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เกิดขึ้นความโรแมนติกของความสัมพันธ์เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ชาวราศีธนูสวยงามมากๆ เก้าถ้วยเพราะคุณพร้อมแล้วจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นคู่เลยสัญญาณของ สอง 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 หก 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 สาม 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 ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ Angel อยากบอกอะไรกับคุณ Look for sign มองหาสัญญาณบางอย่างนะคะ การแสดงออกถึงความรู้สึกความรัก Don't stop อย่าหยุดค่ะ เพราะว่าคุณกำลังได้ตัดสินใจที่จะ say yes หรือ say no และนี่คือสมาธิสติจะนำคำตอบมาให้ take action ลุยนะคะ อย่ายอมแพ้ สวัสดีค่ะ